โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กันใน map Murder Mystery อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลย เพราะว่าเรานั้นได้มากันตั้งสามคนนะนานๆทีจะมาอ่ะ คนนี้ก็น่าจะจำกันได้นะครับ หลวงพ่อผู้ใจกล้าที่โดน Slender Man ฆ่าตายใน map map ลิฟต์ผีนะครับ ส่วนอีกคนนึง ส่วนอีกคนนึงคือไอ้โล้นนักซิ่งนะครับ ไอ้โล้นนักซิ่งซื้อรถลัมโบกินี่มาซิ่งใน map Driving Empire นะครับโอเควันนี้ก็จะมาพาทั้งทั้งสองคนนี้แล้วก็รวมถึงผมด้วย มาเล่น
เก่งเกินเฟี้ยวมากกว่าฮะสักหมัดเอาไหม
มาเล่น มาเล่น Murder Mystery กันนะ ก็ไม่รู้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ย อ๋อมไม่ต้องหกอ๋อมไม่หกสิบสามเลยเหรอ
เราเราเล่นเราเคยเล่นนานแล้วไง
เราเพิ่งเริ่มสามสิบแปดเอง
ก็เอ็งเอ็งเล่นไง
เอ้ยกำลังเริ่ม
ไหนดูซิมันมี
อืม
quest อะไรให้ทำอ่ะ You conduct John the Bible Distance and Wonderful โอ้ย มันเยอะเกิน
อ๋อมบอกอ่านไม่ไหว
เออจริง ขี้เกียจแปลอะไอสัวไม่อยู่
มันไม่จอยอ๋อให้จอยจอยระหว่างคนหรือจอยเป็นซอมบี้ให้เลือกเป็นซอมบี้หรือคน
อ๋อเฮ้ยแสดงว่า
เลือกอะไร
อยู่ไหน
แสดงว่ารอบนี้มันไม่ใช่ murder มันคือซอมบี้อะดิ
ไม่รู้ว่าเห็นมันเขียนว่าจอยซอมบี้กับจอย
ไม่รู้อะเกมเริ่มแล้วมาดูกัน
คนอะ เจจัดเลย
อ๋อมัน เกมมาแล้ว
อะไรนะ
มันเข้าเกมมาแล้ว
แล้วก็เข้ามาแล้วเหมือนกัน มันมันเข้ามาพร้อมๆกันไง
อยู่ไหนอ๋อ
เรากำลัง
อ๋อเป็นอะไรเป็น
เราเราเห็นแทนคุณแทนคุณกับทันอยู่
ก็เห็นออกแล้ว
ไอ้ ไอ้ทันมึงเป็นเปล่า
ไม่ได้เป็นมีตุ๊กตาหมีน่ารัก
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งพูดคำหยาบกันนะนะพี่น้องประชาชนทุกท่าน คือพูดกันได้แต่ว่าอย่าพูดกันเยอะ
เดี๋ยวช่องอ๋อมจะโดนแบน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องเรามันจะติดเหลือง เหลืองแบบเหลืองอ้อยเลยอะ
อมอมยิ้มมาทำอะไรวะ
อมยิ้มน่าจะเอามาแลกของแหละ เพราะเราเพราะเราเคยเอาเราอมยิ้มอ่ะเราเคยเล่นตอนวันฮาโลวีนมันเอามาแลกของได้
อีเวนต์ครั้งที่แล้วแบบ อีเวนต์ครั้งที่แล้วก็มาแลกของ
ใช่ใช่แต่ว่าเราแลกไม่ไม่หมดไงเพราะหลังจากนั้นเราก็ไม่ว่างไงก็เลยไม่ได้เล่นก็เลยไม่ได้ unlock หมดทุกอย่าง
เอ้ยได้อมยิ้มเยอะเลยเว้ยกูเฮ้ยมีคนฆ่า
อมยิ้ม เฮ้ยเราได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเหมือนคนฆ่า
เฮ้ยแทนคุณเดินตามกันแต่ก่อน
นี่
<laughs> แพนกวินเป็นทันแพนกวินเป็น
ไอ้ที่ถ่ายตอนนั้นเหรอ
ใช่ใช่ตัวนั้นเลยเมื่อกี้แทนคุณมันเดินตามหลังแพนกวินแล้วจู่ๆแพนกวินถือดาบเฉยเลยอะโคตรโคตรฮาเลยแทนคุณเดินตามอยู่ดีๆเกือบตาย
เธอคนตายปะเธอคนตายปะ
ไม่ไม่ตายไม่ตายเอ้ยเราตายแล้วเราโดนแพนกวินปาดคอ
มันก็โดน
เอ้าเราว่าเราว่าแล้วแพนกวินต้องเป็นแน่เมื่อกี้เราก็เดินตามหลัง
เอ้า ไอ้แทนคุณตายแล้วนี่หว่า
ชนะ
ชนะชนะแต่ว่าแต่ว่าคือคือถ้านับถ้านับในทีมรวมคือพวกเรามีสามคนพวกเราตายไปสองไงเหลือคนเดียวก็คือทัน
เรากำลังอยู่กับพ่อหนุ่มเอ้ยเราต้องจอยเป็นซอมบี้หรือจอยเป็นคนดีวะ
เราว่าจอยเป็น เป็น เอาเอาเป็นว่าพวกเราพวกเราต้องเอาเหมือนกันอะคิดว่าจะเอาอะไรดีอะ
เอาเลย
เอาอะไรกันดีอะ
ลูกอมเอาไปแลกอะไรได้อะ
ลูกอมเอาไปแลกของแต่
มันอาจจะเอาไปแลกของ
แต่เรายังไม่รู้เลยว่าแลกของตรงไหนเพราะเมื่อก่อนมันแลกของได้ง่ายมากเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรไม่รู้
เป็นไรเดียวเอาเป็นไรเดียว
เอ็กจะเอาเป็นอะไรนะ
โอ้
ทำไมมันแลกไม่ได้ว่ามันแลกตรงไหนวะเอ้ยนี่ไงมันมีตรงซอมบี้ด้วยนี่หว่า เราเพิ่งเห็น ทันทันเดี๋ยวทีหลังเราค่อยมาดูใหม่กันดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่ามันมีตรงอื่นด้วย
ไอ้ผู้หญิงหัวเหลืองเอ้ยผู้หญิงหัวเหลืองนี่มันแปลกๆว่ะ
มันไม่แปลก
ที่มัน มันมันพิมพ์อะไร โอ๊ยเออเราติดบั๊กอ๋อนึกว่าติดบั๊ก
ทันอยู่ไหนอะ ทันทันอยู่ไหน
เราอยู่ในบ้านเรา โอ๊ยโอ๊ยเราโอ๊ยเราเราเจอผู้ต้องสงสัย
ในบ้านไหนอะบ้าน
โอ๊ยไอ้ตัวกระดูกเป็นตัวกระดูกเป็นตัวกระดูกเป็น
ฮะตัวกระดูกเป็นเหรอโอเคแทนคุณตัวกระดูกเป็นนะ
เพนกวินเป็นมือปืน
มันอยู่ห้องน้ำที่แก
สวย
เพนกวินเป็นมือปืนเพนกวินชนะ
ชนะแล้วเอ้า ไอแทนคุณตายอย่างฮาเลยดูท่าแทนคุณตายดิ <laughs> นี่ทัน
อีกแล้วเหรอ
ทันเราเพิ่งรู้ว่ามันมีมีฝั่งซอมบี้ด้วยนี่หว่าเนี่ย
ใช่ไง เอ็งจะเป็นอะไรเป็นซอมบี้ไหม
เราจะเป็นซอมบี้ดีกว่า
ไหนอะ
อ๋อคือซอมบี้จะคือใช้เท่าไหร่อ๋อมันให้ดูว่า เราจะเป็นอะไรแล้วจะได้อะไรอ๋อถ้าถ้าเป็นซอมบี้อ่ะเราจะได้เราจะได้ดาบแต่ถ้าเป็นคนเราจะได้ปืน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เป็นไร
อ๋อ เราเป็นซอมบี้ทุกคนเป็นซอมบี้กันหมดแล้วใช่ไหม
ซอมบี้
อืมเราเป็นละ
เออ
ฮะ
บริสุทธิ์
ฉันได้ดูว่าตัวเองเป็นอะไร อ๋อ
อย่าบอกกันนะว่าเป็นอะไรกัน
เอา
หกร้อยลูกกวาดจะสามารถแลกเองได้
แต่การที่จะได้อันนึงมันก็ต้องมันก็ต้องเก็บ
เอ้ย
อ๋อ
ฮะ
ถ้าเราแลกกันผิดแล้วอ๋อ
อะไรนะ
เอาเราตาย เรากำลังดูไอ้นี่อยู่ดูเราตาย
ใครเป็น ใครเป็น
เราดูไม่ทัน
ไอ้เสื้อชมพูไอ้
เราดูไม่ทันไอ้นี่มันเข้ามา
ไอ้ผมเหลืองเป็นไอ้ผมเหลือง
เสื้อชม ผมเหลืองเสื้อเสื้อชมพูใช่ไหม
เออ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราแปลงร่างแป๊บหนึ่งเราเราต้องการ เราต้องการดัดแปลง ดี เอ็น เอ เรา
อ๋อมเป็นไรอะ
อ๋อมันเออคือ ถ้าเราเป็นซอมบี้เราเลือกผิดเลยอ๋อม
อะไรนะ
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลือกเป็นมนุษย์ส่วนอีกสี่สี่เปอร์เซ็นต์เป็นคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวกเราเป็นตัวโกงไง
เราเลือกผิดเลย
ส่วนมากคนมันก็อยากเป็นตัวดีกัน
อยากเป็นฆาตกรจังเลย
ของเรา
แต่คุณอยากเป็นเหรอ อ้า เราตาย
เออใช่ โดนเป็นผมเหลืองฆ่าใช่ไหม
เฮ้ย เรางงว่ะ ทำไมเราตายทีไรเสื้อเรามันจะหายตลอดเลยวะ
เออใช่เสื้อออมหาย ไอออมเราได้เราต้องไปนี่ข้างหลังอ่ะรูปลายนี่ข้างหลังอ่ะที่เป็น
เนี่ย อุ้ย
ประกายเนี่ยเห็นปะ
มันได้ยังไงวะ
เข้าไปที่ฮาโลวีนข้างข้างมุมข้างอะ
ข้างล่าง
แล้วก็กดคำไอ้ไอ้แปลไทยเปล่าวะ
ไม่อ่ะ ไอ้ยแปลมันแปลมันแปล
มันเขียนที่มันขึ้นว่าที่มันเป็นหัวหัวหัวฟักทองอ่ะ
อ่ะฮะ อ๋อ นี่ไงได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ
ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้ใครพูด ฮัลโหล
ไม่เราไม่ได้พูด
ไม่มี
อ๋อ
อ๋อมได้ยินเสียงจริง อ๋อม
ฮะ ทำไม
ไม่มีอะไร
น่าจะคุณจะเรียกเราทำไม
ไม่ได้เรียก
แน่ใจ
ในใจ จะบอกฉันไม่ได้เรียก
ใช่ใช่เอาเออแฮปไอออมหรือว่าเราจะเดี๋ยวค่อยไปเล่นในนี่อ่ะ
ฮะ
แบบซอมบี้ที่ออมเล่นอ่ะ
แมปอะไร อ๋อ ค่อยค่อยค่อย
ซอมบี้ฐานฐานซอมบี้โคตรเท่ คนเท่หมู
People versus Zombie ยืนบนหัวอ๋อมเดินหัวผู้ใหญ่หมากัดตาย
เอ้า พูดอย่างนี้ได้ไง
อ๋อไม่ขี้อยู่โอโคขี้มากเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีเดี๋ยวมา
ไม่ไม่อีกอีกอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวแล้ว
เหมือนกันแล้วก็เราไปกินละ
กินเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แทนคุณ แทนคุณจะถูกทิ้งแล้วนะ
โอ้มันสองน้อย
โอ้แม่สาวน้อย
เป็นแบกิวเหรอ แบกิวใจเกเร
แบกิวชอบกินเนื้อทันอะ
วาริส ข้าวโพดลูกอมมันแปลอะไรของมันวะ
ฮะ
ดาบที่ไอ้ฆาตกรใช้มันแปลว่าข้าวโพดลูกอม
ก็นะก็นะมันแปลไทยเกินไปอ่ะ มันแปลตรงตัวเกิน
คือในใน Blox Fruits ก็เป็น
เป็น
น้ำกุ้ง
ผลผลพระพุทธรูปผลพระพุทธรูป
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์แปลง
คือมันแปลตรงตัวเกิน
เราเราเราชอบเราชอบน้ำกุ้งฟูสุด เหมือนเงือก
เกิดที่ไหนเนี่ย
โอ๊ย ฆาตกรเคยโคกระดูกอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย มันกำลังวิ่งมา รีบลงไปข้างล่าง แทนคุณหนีไปก่อนแทนคุณหนีไป
คนเป็นมือปืน
แทนคุณยิงมันเร็วมันจะฆ่าเราแล้วแทนคุณ
ตาย ตาย
เราไม่ยอม
เอาตัวเอาตัวเอาตัว ไว้ไว้ ผมเกือบจะลากหัวคุ้มๆไอ้กระดูก
ตายกันหมดตี้เลย เฮ้ยทุกคนเรามายืนเต้นกันกลางเรามายืนเต้นกัน กันดีกว่า มายืนเต้นท่านี้กันดีกว่าทันแทนคุณมาเรามาเต้นกันตรงนี้
อยู่ไหนนี่ไอ้จ้า
มาเต้นกันหน้าซอมบี้เรามาเต้นกันหน้าซอมบี้
โอ้โหโคตรเจ๋ง
เราเราเราอยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งซอมบี้ไงต้องมาเต้นที่ซอมบี้ เอ้ยต่อต่อหัวแล้วก็เต้นต่อหัวแล้วก็เต้นต่อหัวแล้วก็เต้น
นี่ดิ
เอาท่าไหนท่านี้
ไม่ไม่ท่าท่าที่มันเป็นท่าที่มันเป็นท่ากำลังกำลังเต้นน่ะ ท่านี้อะทัน เออ
นี่ไง แรงต้นไม่หยุดเลยเนี่ย
เรากลัวว่าแทนคุณมันจะเป็นฆาตกรว่ะมันอยู่ใกล้เราแล้วเราไม่ไว้วางใจ
ไม่ก็ไม่วางไว้
ให้คุณ ไปเลยนะ
เฮ้ยมันเดินตามเรา มันเดินตามผิดปกติอะแทนคุณล่ะทำอะไรอะเว้ย
เมื่อกี้เหมือนไปยิงปืนอ่ะ เฮ้ยมือปืนคือเรารู้มือปืนแล้วคือใคร
เราก็รู้เหมือนกันเอ้าชนะเฉย
เฮ้ยมือปืนก็ฆ่ามือปืนสุ่มฆ่า
เอ้าสุ่มฆ่าชนะเฉย
สุ่มยิงไอ้ผู้หญิงไม่ใช่เหมือนมือมือปืนเหมือนจะเป็นโปรหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้มันรู้ได้ไง
อาจจะเป็นแฮกเกอร์ก็ได้
เอา
นี่ ไอคนที่จอยเพื่อนมามันเป็นฆาตกร
เรียบร้อยฮะ
ผมเลือกด่าไหม
อะไรนะ
เลือก
นี่เท่าไหร่ไม่ไหน
เลือกด่าเลยอะเราเอาด่านนี้อะ
เอาไปย้ายไปทางโน้นเลย
ขอ ทุกคนทุกคน เรามีอะไรจะบอก หลังหลังจากประมาณสิบสี่นาฬิกาเราไม่ว่างนะ เราจะไปเรียนพิเศษ
ที่ไหนอะ
ไป
ฮะ
ที่ไหนอะ
ไม่ไม่ต้องรู้หรอกแต่ว่า แต่ว่าเราจะไปเรียนพิเศษ ก็ถ้าเกิด
เราเรา พอเราเรียนสิบวันติดวันละห้าชั่วโมง
เฮ้ย วันละห้าชั่วโมงเลยเหรอ ของเราของเราวันละสองชั่วโมง จันทร์ถึงศุกร์
สิบวันติด เนี่ยเพิ่งเพิ่งติดคอร์สเนี่ย
จันทร์ถึงศุกร์ของเราเรียนเรียนวันละสองชั่วโมง ส่วนเสาร์อาทิตย์เราว่าง
บ้านกัน
โอ้ยนายฆาตกร ใช่ปะ
อะ ฮะ
ฆาตกรคนที่มีปีกชุดสีดำ เอาหาวะหาวะ มันชูมีดเมื่อกี้ คนที่มีปีกสีดำ งูฆาตกรออกมาบ้าง แล้วออกบ้างอีกทีกี่โมงอะ
ว่างอีกทีก็น่าจะประมาณขอคำนวณก่อนประมาณสิบหกนาฬิกาเราเสียเราเรียนสองชั่วโมง
เนี่ยคือป๊อปใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไมหน้ามันขึ้นมาขนาดนี้เลยวะ
อะไรอีกแล้วเหรอ
โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็ขอเป็นเท่านี้อ่ะผมไปแล้วบายเออดูดีเราโดนฆ่าทีไรชื่อเราหายทุกทีเลย โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขอเพียงเท่านี้แหละ ทันทันทันกลับ กลับแบบ บายบายท่านผู้ชมหน่อยไหม
ทัน
บักหำ
ไอ้ทัน ไอ้ไอ้ทันมันออกจากกลุ่มไปแล้ว
เอา ถ้ามันออกไปงั้น งั้น งั้นเองก็ งั้นสำหรับวันนี้ผมขอเพียงแค่เท่านี้ด้วยกัน <laughs> ไปพูดบายบายดิ
ขมุย
คำมุยบาย